จะมีผู้ชายในสเปคของเจ้าอยู่บ่สเปคบอโดยมากคนใจดีหมักคนใจดีโดยปาูห้ายน่ใน <c oughs> สาวแม่คนใจดีนี่มืนก็ต้องมีแหละ <c oughs> มียุ่มันหนังหาเน่ขนาดเลยเล็กๆนี่เขากับซิดีับเฮาหันแล้วหมักคนใจดีเอาใจพอ,พอจบอแม่หมักบแบบหาคนเขามาเอาใจเจ้าแบบนี้นะแม่ มากคูเป็นคนที่ว่าเป็นพู้ใหญ่กว่าเหาม,มีความคิดที่ว่าพาเขาหาเขา,าสร้างนะคะแม่ว่าคิดแทนเห่านะโดยโดยจะหมักคนดีหรือคนรวยซาแมหมากคนดีหมากคนดีเนาะคนดีอะไรมันก็รวยเองคเป็นเฮาห้าป็นห้าเงินกันโดยส่กันเถนสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงเบิด์ตสุขสุขคน เบิร์ตสมองสบอดเดอพี่น้องเดอร์พ่อครับ่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเลยเนาะมนีกับภาพี่พาน้องเฮาออกมาผู้สาวโสดอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะเป็นผู้สาวโสดหน้าใหม่เดอพี่น้องเด้อเปิดจิมาเปิดใจครั้งแรกก็แมนเนาะสำหรับผู้สาวโสดคนนี้กะหน้าตาบ่ธรรมดาเดอพี่น้องเลยเนาะเป็นผู้จบผู้งามเด้์เนาะอันเด้์ว่าสามีกับไลคู่และคนก็อยากเห็นหน้าเพลินแล้วเนาะ แก่ว่าสามีกับไลายคู่หลายคน่งงามสำหรับ่าวเราโคตอยากเห็นเด้ปัดสิวันจะน้อยก็ได้เห็นอดใจรอเนาะอันนี้ก็เพิ่อจะมาเปิดใจนี่กับผู้ว่าเราสีสารสวดบ่หรือว่าจังใดจักมีคนลงคนคุยบ่หรือว่าถ้าเกิดว่าเราถืออกถือใจถือเคอก็เลยพร้อมที่จะสารสวดเลยบอกว่าตอนนี้มันก็ส่งออกพรรษาเด็ดเป็นองนเลยเนาะออกพรรษาลาปจาวเลยบางคนเขาก็อยากมีคู่มีคิงนั่นนี่นะเนาะพร้อมเีอาลูกมาผัวลูกมาเมียแต่ว่าสารสดคนนี้ เพื่อ,อนเพาะบ่อฮะนะเนาะก็ยังบ่ฮู้และหนุ่มใหญ่ทั้งหลายก็จะเพ้วดีใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะ <_ d iam ond> บางคนบาา่บย่านบ่ได้อยู่ในแบบกฎเกณฑ์ที่เพิ่นวางไว้นะบางที่บัดเราจํากันอายุนี่นี่อายุเจ้ามันบ่ถท่งนะ่นี่นะหรือว่ามันเกินไปกับบ่ได้คือกันได้เนาะนะ <_ d iam ond> ฝากก็หลา์กดแช่เนาะเพื่อวบอเป็นการเวลาเยี่ยห่างเนาะสักษะเสียเวลาไปหุจักแหละกัไปพบไปเพาะไปสัมผัสเพื่อนพร้อพๆกันพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละหน้าตาซาสุหนังยิมไปเปืเปอ่อยอยู่นี่แหละเนาะอารมณ์ดีรีเจ้าเนี่อ่ะโดยสบายดีสบายดีเป็นอย่างไรพี่เนาะสมคำว่าอีบอ่บ่าวเล่าอ่ะเออลักษณะตาดีได้ล้วก็เนาะผูดจบผู้งามเป็นผูกข้าวพี่นนองเลยอันนี้ไร้คู่ไละคนก็นถ้าเกิดมามักผู้สาวที่ว่าผิวพันข้าวสดใสฮนะอรอราแนะนำให้เจ้า คนนี้ก่อนหน่งเขาดูหน้าถามเนาะจะน้องปฏิัติว่าคอยนี่กับแบบเขาเรียกว่าโคสณนาโอเวอร์โปรโมทผู้ช้าโสดเกินไปปฏิบัติว่ากม็มีใดคนพร้อมที่จะแบบคอมเมนต์ให้คอยนะจะซือ้อยังใดซื้อแม่มสาวแม่มสาวแม่มเดี่น้องเด้อโสดมาโดนหรือบ่โดนแล้ว อนนี้ถามจะเคยมีครอบครัวบอกเคยมีผ่านการแต่งงานมาก่อนบอกยยังบอกเคยเคยนานะเป็นผู้สาวโสดโสดจริงๆเลยเนาะเป็นผู้สาวโสดจริงๆพี่นอ้องเลยปัจจุบันน้นอยู่จากปีสามเณมสาวเอ็ดปีโอสาวเอ็ดปีสาวเอ็ดปีกามีครอบครัวได้แล้วเนะ <c oughs> าะแค่มนแบบเขาเจอเนื้อขู่ไว้นะเราถึง แต่เจอเนื้อขู่ไว้เจอสายแนนไว้ก็มีครอบครัวได้แล้วสวักเอ็ดปีที่จริงแบบอันนี้ว่าพื้นบ้านเฮ้าเนาะบางคนแบบว่าเขาจะเขาเจะเจอเนื้อขู่ไว้นะเจอแต่สิบห้าสิบหกปีเนี่ยเขาก็เอากันแหละสิบแปดปีสิบเก้าปีเนี่ยแต่งงานกันแต่พื้อแต่พื้อน,นได้พี่น้องเลยอันนี้ว่าพื้นแบบประเพณีบ้านเฮ้าเนาะเขาไม่ได้หามว่าต้องอญุต่นนั้นปีตอนนี้ปีเด้อจังเอากันบบเมตบนบนไี้มีข้อหาม มื่อเนี้ยออกมาเปิดใจเนาะําแหม่มเนาะเป็นในได้จังอยากเปิดใจอันนี้ขอถามตรงๆเหมโบมีผู้บ่าวบ่บมีก็ยากออกมาเปิดใจฮะคนโอคนหลงเนี่ยแหละฮะคนริงใจหะคนจริงใจเลยอ้อโบอเสือนะคนผู้จบผู้งามคนเจ้ามีผู้บ่าวเ <c oughs> นาะอิลีได เขาบอกกามาจิมาคุยบทจักรรือเนี่ยเลยแบบเจ้างามเลยบางคนกับแบบว่าโอ้เรางามเลยนี่บอกกาไปจีไปคุยเราเด้ยอย่างเราบอกอย่าเราบอกเบาน้ำนะอย่าเราบอกลมยาว่ะสันซะเคยแบบอันนี้คือเขาเบาะกันตรงๆเนาะเจ้ากะอันอยู่ซเวตปีเลยแบบเคยมีความหักอยูอเปล่ก็เคยอันนี้คือแบบ จาหักเขาบ่อหรือว่าเขาหักเจ้าหรือว่าต่างคนต่างหักกันต่างคนต่างหมักกันนี่ได้โดยแบบคบกันดนบอก็บบดนประมาณจะแปบวันบ่ไโ้คแบบว่าหล่มกันนะนะล่มเป็นแบบว่าประมาณ4-5ห้าเดือนนั่นองแล้วมัห่างหายกันไปเลยโดยโดยบ่าวทางใดคนลาวบ่หรือคนไทยคนลาวคนไทยมีทั้งคนลาวคนไทย ผู้บ่าวจะมาจีมาลมจะนะแมนอันคบกันทางโทราศัพท์นี่บอหรือเนียใดเมนลงกันะซื่อใน,นโทราศาพัพท์อืมเ่มันเป็นเรื่องธรรมชาติในสา,า,สามแหมการที่เอาแบบคนโสดเนาะมันก็ต้องมีอยู่แล้วผู้บ่าวผู้สาวนะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะอย่างเจ้าก็กเป็นซาโสดแปบลบว่าเป็นคน,นาตาดีเนี่ยนะมันก็ต้องมีคนมาหมักเฮาอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็บ่ตีภัยดอกแต่ว่าเขาเรียกว่า ความหักของคนโสดเหนนะว่าแม่นว่าสิไปกินอยู่กับเขาแบบนี้อืถ้ากินอยู่กับเขามันก็อยู่กันแบบพวบแบบเมียแล้วก็เลิกลากันไปมันก็อีกแบบนึงอันนั้นก็ดีบ้านนี้เขาซื้อใ่ห้างได้แบบั้นกันเป็นนั่ยนะเกี่ยวเขาอะไรบ่าจานะ้านะยังเขายังทานซุปยังเหมือนในซุกแสกดงว่าพันถูกินเขาใหม่และส,สักเขาวันซุกเนาะแม่ เจ้าก็เคยไปไทยอยู่บ่เคยเคยไปจักเถื่อเนาะปัจจุบันเจ้าเห็นยังซํามแหมดเหตงานอยู่ห้องงานประกอบกล้องโอ้สาวห้องงานบ่หนิแม่นอยู่ดนละือบ่ดนแล้วสองปีสิข้า2สองปีแล้วโอ้สาวหงงานประกอบกล้องสิข้า2สองปีเลย ขอนอนุญาตเงินเดือนเท่าใดสั่งเงินเดือนระหว่างเงินเดือนกล่องกับเงินเดือนตุก,กตาเนี่นะไพ่สิบแพงกว่ากันโรงงานตุก,กตาเงนะส่วน,น,น<อ>ค่อยบอ่แม่นล้านหกล้านเจ็ดแต่ว่าอันนี้บรลมโอคัอนมีโอกะบางเดือนก็ได้สีล้านบางเดือนก็นสามล้านแปดหากบอกพ่อใส่เนาะ แ,แบบผูสาห์ฮนะมันก็แบบว่ารายจ่ายมันกับสิรายเนี่ยยักน้อยนะพี่น้องแต่เจ้าก็อยู่ทนเนาะอยู่ได้เกืสองปีเลยแล, <c oughs> แล้วเคยคิดแบบว่าเอออยากไปหาเงินหาคำแบบว่าอ่าเมืองไทยวะก็ <c oughs> คิดอยู่คิดว่าอยากไปอยู่คณะไปาผูบาทหาสิได้แบบเงินเป็นก้อน,นะเป็นเกอนเป็นกรรมไว้ฮะนะ <c oughs> แต่คันว่าอยู่นี่มันกะโอเคนะแบบเฮากะหนึ่งมากคือได้อยู่น้าพ่อนน้แม่น้าพีน้านอกมันบ่ห่างไกลบ้านเกิดมันนอนจะพองมาเฮือนเขาเองยุ่พุ่นพันธเอาตองไปเริ่มต้นใหม่เหมือนหันนะย่างก็บบเคยไปนเนาะย่านถือลอกถือตัวบ่อย่านบบเคยไปกย่านย่านผูบาฝั่งไทยมาลอกบ่อก็ตอนนี้คือ สถาน่ายหัวใจหนีสดเนาะจากปุ์เซนสดร้อยร้อยเปอร์เซนเราสดร้อยเปอร์เซ,นเ,ซนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เนาะกะหวังว่าสาวราวคนนี้กะน่ะสิทึอกอกทึกใจหนุ่มสดหล,ลายหลายคนพี่น้องเลยบ่หน่อยกหลายฮะหละเนาะกับทักทามาพี่น้องเลยสำหรับคนในี่วสนุกชนใจไปก็ดีทักมาจีบมาคุยข้อมูลการติดต่อกะ ไปดูอนเนี่ยหน้าจอนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถักมาทางแอดมินเนาะทางเฮากระซี่ด้เอาเฟซเอาไลน์เพื่อนให้แล้วก็ถักมาจีมาคุยกันสองคนนะครับซีว่าอย่างกันซีลมอย่างกันก็คุยกันศึกษากันเอาเองสีนับถือกันแบบใดก็คุยกันจะมีพี่น้องจะคนซ้ำไหมมีสามคนจะเป็นลูกคนที่ถอดได้นี่เป็นภูระลูกสาวล่าบ่โดโอ้โหทูพี่น้องเอ้ยไปเด้เนาะบาด สิพิชิดใจลูกสาวละ <c oughs> สิได้เป็นลูกเคยลาเพื่อเด้บาทนเน,ะนาะขอนุญาตเด้อพ่อแม่กันย่างเบิร์ตบอยังแต่แม่พ่อสิแต่เตดแล้วโอ้พ่อสิ่า <c oughs> ไ,ได้พ่อใหม่บอืมแแม่เจ้าเพิ่นนั่งอยู่จากปีแหละขอน,นุญาตถามเธอสี่สิบปลายแตป่ปู่ปลายเทไรปุ้จิงอ๋อประมาณสีออ่สิบเจ็ดสี่สิบแปดอ เพิ่นคับพอได้มีแบบผู้บงผู้บ่าวมาจิมาคุยเนนพ,พิ่นบ่นอ้กับบุหูนะเพิ่นเออพี่อนเอยก็อันแสดงความเสียใจนะเพิน่นเนาะพอเพิ่นเสียแล้วเพิน่นเนาะมีแต่แม่อยู่กันจะค้นสามแมมในเพื่อนีนตอนนี้อยู่กัน4ี่คนแม่และ้วกะ็เอ้ยอ้ายแล้วกะ็ค่อยโอ้ยังโสดเบิดบ่ พี่น้องเจ้าน่ะอ้ายน่ะเอามีแล้วอืมแต่ว่ายังอยู่นํากันเนาะเลยบาด้ออกคอกมาครัวเจหายบ่นี่่อยถามบนีเครียดอยู่บ่บ่อ๋อโอเคบ่ให้หายกันเด้เนาะบ่ให้ให้เครียดเด้สิหายยังลูกสาวล่พี่น้องเอ้ยเนาะลูกสาวล่นี่ปกตินี ถ้าตามรักแล้วบ้านเท่ากับสิอยู่น้ำพอน้ำแม่แหละเลียงพ่อเรียงแม่นะคนที่จะออกครอบออกขวนี่ต้องเป็นลูกสาวกกลูกสาวกลางส่นน่นนนะสวส่าลูกสาวล่อันี่เขาสีให้อยู่เลือน่อาันซะแต่มันกับหดเสมอไปอันนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนที่ว่าสีคุยกันพอเม่ยเขาจะเจา,านะ บานี้สิทธามเพิ่นบ้านี้กรณีออกมาเปิดใจนีนเจ้าสิจำการอายุอยู่บ่อหนุ่มสิถักมาจีมาคุยเจ้านะ<ง>สิเลือกอยู่บ่ว่าสิเป็นคนลาวหรือคนไทยคนลาวก็ได้คนไทยก็ได้ได้เบิดเนาะอายุได้อาประมาณเท่าไดบอกเกินเท่าไรสามสิบมาหกสิบหกสิบปลายรุ่ 30, 60, 60. นหน่อยเจ้านะ้สามสิบมาหกสิบถักมาได้เนาะ าาทางมัจจิมาคุยได้แล้วข้อมูลการติดต่อจะได้สัตย์จะมียังแน่เล่ยนยังแน่เล่นเฟซแล้วก็เล่นไลน์โอ้ทางเฟซทางไลน์เนาะแอปบ่ได้เล่นบ่แอปแอปการเล่นคือกันอ๋อทังแอปส่วนมากนี่แอปซีฟังไทยเพิ่นบ่ค่อยฮู้ดอกเพิ่นบ่ค่อย <c oughs> เรียนประจีเนตแต่ไลน์กับเฟซเท่านั้นแ่ะอันนี้คือแบบคนโสวดลอยเปอร์เซ็นต์เนาะเอาเปิดใจแบบว่าโสวดลอยเปอร์เซ็นต์นะก็ต้องแบบ คือแจกได้ทางเฟซทางไลน์อะไรพี่น้องเลยสะดวกถูกสองทางบัตรกรลนี่นี่เพ่อนอยากมาเห่นมายามอยากมาเที่ยวหาอยากมาเบิ่งนตัวจริงนนี่ได้อนุญาตให้มาอยู่บ่ก็มาได้คันว่ะว่างถึกมือพักได้เออแม่เลยเนาะเพราะว่าเฮดเวยอยู่โรงงานนิคอนนี่คือไล่คนก็ชิฮูเพราะว่าเป็นคนที่ว่าโดยโดยโดยบามีเวลาปันไดนะ ตัวนี้ก็ยันพ่นติตัวนี้แน่แม่นเข้าใจข่อยเข้าใจต้องเข้าใจได้ข่อยลืมซ้ําดีบ่ดีเจ้านี่เฮาสิบ่ได้เกี่ยวฮอดเขานํามันอ่าน้ําเอื่อยน้ําน้องแม่นได้ซอยเพิ่นแต่วันทิตยวันทิวันเดียวแม่นบางวันทิตมีอู่ก็บ่ได้ซอยาดแต่ว่าไปกลับเนาะบ่ได้นอนอยู่พุ่นเนาะบ่ได้นอนอยู่หอเนาะไปกลับแนวนี้เด้อสมมุติว่ามี FC หรือว่าบ่าวนี่นะ นมไ่สายสปอร์ตกระเมนมาสป,ปอร์ตเทคแคร์เจ้าบริัทหายปู้สาวนี่เมื่อยเห็ดเวียกเนี่ยนี่นะออกซะจากโรงงานนะมันเมืออ่อยสิมาอยู่เฮือนหรือว่ามาเห็ดเวียกกอกเกาะเกศกในเฮือนในซ่านเนี่ยนี่จะสิออกอยู่บ่อ<ำ>หรือว่ามีคนอะไรก,กัอ๋ออะไรออกเนาะหรือว่าบอกออกและหาสอยกันเนี่ยนี่มันเป็นงานท้ามามักแบบนี้นะ มันเคยเห็ดแลลวมันก็ขั้นบ่เห็ดแลยแบบคนหมักเห็ดนะทีอยู่สืส่สสบอบ่เป็นเนี่ยนี่นะก็ะมีเด้แต่เจ้ากระสิออกเนาะขั้นมีแบบนั้นเนาะเ oh, พราะเมื่อยแล้วแต่ออกมาอยู่เบื้องก้อนคันว่าเพื่นอนนั้นเบื้องเขากุ้มค่ะเข้าไปไม่อค oh, นเก่าเนี่ยเาเอาได้ถุงเมื่อยอยู่แล้วเนาะเพ่นเอาตลอด oh. แต่ว่าตอนนี้ยังสู้ได้อยู่ยังเมื่อยวันใดงานจะเห็ดนะงานยืนบ่หรืองานนั่งยืนเมือม่อเลย <laughs> เบื้งมีแข่งบไดแผลบ่ฮะบอกว่าเรื่องมีแข่งฮะมานอนกลางคืนนี่บปวดบบอกแรกๆนะก็คือปวดนอนเดียวนี่ยเขาวานาชิชินแล้วจ้ะชินแต่ก็ยังเวลาแบบว่ามือได้มือเองแหงกับมันไข่แลยบ่โอ้ขาบวมเกือบทุกๆมือเลยเลย่องมือเนาะยืนเฮาก็ยืนหล่สมองนะแต่เศ้าจนเดึกจนคำโดยคือมีเวลาพักนี่คือตอนเที่ยงมันบอกก็พักจัักนาที เบรกะนะชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งพักกินข้าวตอนพีนโอ้แล้วก็เข้าไปก็เริ่มเข้าเห็นงานก็นยืดโลดแบบนี้แน่นป้าตัวพี่เราไงานยืนเนาะเพราะว่าขั้นว่าผู้ได้เคยเห็นงานนี่มันจะมีงานหนังกับงานยืนแลไรกับงานแปลว่าอันงานแบบนี้มันบอกเป็นอิสระนะแบบว่ามันอยู่ในโคของเขา <c oughs> มันอยู่ในหน้างานขงเข้าเข้าแหละมันบอกคืองานทั่วไปได้แบบเขาว่างนบบนี้ก็ ก็คือร้านอาหารแบบนี้นะถาว่างก็มีเวลาหนังเวลาพักถาว่าลูกค้ามาไลฟยก็อย่างๆเดินๆแบบนั้นแนหละประเภทงานาก็กกเคยผ่านมาไลายคือกันเคยมีประสบการณ์มาไลฟ์หลายเรื่องงานนี่หมอยพัยมาตัวดอกโอเคพี่น้องเอนะ้ยเนาะอันนี้ก็จะมีผู้ชายในสเปคของเจ้าอยู่ปะสเปคบอกโดยมากคนใจดีมาคนใจดีจดโดย ปัาจูฮ่าน่ยเปนสาวแหม,ม่มคนใจดีนี่มันก็ต้องมีแหละมีอยยุมันหนังหาเนียขนาดเลยเล็กๆนี่เขากับซิดีับเฮาหัแล้วหมักคนใจดีเอาใจพอมบหมักโบแบบหาคนเขามาเอาใจเจ้าแบบนี้นะมักผู้เป็นคนที่ว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเฮาม,มีความคิดที่ว่าพาเหขา,หาสร้างนะคะแมนว่าคิดแทนเห่านะ โดยโจะมักคนดีหรือคน้วยซ้แม like ่นมักคนดีมักคนดีเนาะคนดีบัดแล้วมันก็รวยอีกก็แนเาหเป็นาเงินกะโดยสอยกันเฮ็ดกันหาน่นี่เนาะแต่ว่าหากด้วยเงินน่ะมันสิบ่ยาวนานกว่าแม่นกด้วยใจน่ะจังได๋มันก็มันก็ยาวนานกว่าเงินแต่ว่าคู่มือนี สิ่งสำคัญแลวกก็คืออยากมีต้นทุนชีวิตที่ดีอะไรเป็น้องเอิยไผ่ก็ดีนะแต่เป็นไปได้ถ้าเลือกได้เนาะอันนี้คือว่าตรงตรงซะคอยว่าถ้าจะเลือกได้จะก็บนาสิอยากมีคนที่ว่าเพียบพร้อมทุกอย่างนั่นแหละมนปะโดยเลือกได้แต่มันเลือกบ่ได้เนาะมันคือการหวัดดวงด้สามแหมมคือการวัดดวงได,มมอด,ด,งด้อันนี้นะถ้าดวงดีเขาก็เจอคนที่ดีดีทุกอย่างโดย ด,ดีทั้งดีทางกายทั้งใจดีทั้งสถานะครอบครัวฐานะดีจิตใจดีป้าโตคือสีหายนะก็ว่าคนคนเดียวอยู่ในแบบร่วมอยู่น้ากันแมนแ่นเนาะเนาะหายาะแต่ก็คือความฝันของเงินบอกว่าแต่สาวโสดเนาะน่ะนมโซดคือกันนั่นแหละแพ้กับฝันแนวนั้นคือกันอยากเจอคนที่ดี หลก็คนที่มีอยู่ในคนคนเดียวกันนะอะพี่น้องเ้ยกันผู้ได้ข่าวบึงมาสมกันดีเนาะอยากวอาอยากคุยกับสาวแม่มเพิ่นเนาะเอามาเปิดใจครัง้งแรกแต่ว่าเฮาก็ได้สัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นไปแล้วก็การบอกกันจาก,กัการหาเสือถือเลยก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่ผู้นึงพี่น้องเ้ย เนาะตัวน้องเองกับบได้วังแต่ว่าอืมอยากได้คนรวยนะคนที่จะมีเงินมีทองนะนะอย่างเดียวก็คือสิ่งมหัพก็คือนคนดีเนาะว่าวมันหักกันว่าคนดีแหละส่ยกันเหตุกันหามันหักที่มีเองเนาะว่าวนี่แหละอันนี้ก็ความคิดกับกับสิบคือแบบอลาลายคนพี่น้องเลยอันนี้ก็ดีเนาะ <c oughs> ก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น อาแต่ว่าจำกัดอายุนี่บาเกินหกสิบเนาะมบเกินหกสิบขั้นว่าสมมติว่าได้เว้าได้คุยกันนี่เดินหน่องเด้อได้เบาได้คุยกันได้โอบได้ล้มกันนะนะน้องสีใสเวลาแปลว่า <c oughs> ศึกษาเบ่งใจกับเพิ่นนี่โดนปานใดเนาะก,กาวะอันนี้ก็ยังบู <c oughs> พาเราก็ยังไม่ได้โอได้หลมกัน,น,นโดยบางคนแบบอุอย๊ยคุยดำมือสองมือหรือว่าอาทิตย์หนึ่งยอยากปิดใจนองแน่นี่อยากเป็นของของใจนงเนี่ยนี่ให้สีซัพพอร์ตดูแลเทคแคร์น้องเองนะน้องคือว่าไไที่ใจอ้ายแท้ะน้องสีวว้าได้คือคำว้ารีบอแบบนี่อ้ายก็เหตุได้คือกันเน่นี่นอ้องสีโอเคบ่แบบนะทำโอเคบอกอะกับหลมกันบงก้อนบางเธอเขาก็มาขีโต๊ะได้สอซะอ้าวยางขี่ไล อันนี้ว่าขออนีญางอาขี่มูขีม่ม้าให้ฝากเงินเนี่ยใส่สะเดือนละห0าพันบาทนี่ไปหาพันบาทนี่ปิดใจซะกับไอ้นี่ซ้ำๆมื่อไอไปขอเนอะมันมันก็ไว้เกินไปสมมื่อบบบบอกแล้วประมาณทิศสองทิศนี่เพื่อพิสูจน์ความจริงใจของของข่อยแบบนี้นะอะอว่าข่อยดูแลเจ้าได้แคร์เจ้าได้ข่อยฝากเงินให้เจ้านี่คือบอกกะเสี่ยงรายกับเจ้า ่อยสีให้ก่อนเดือนละห้าพันเลยนี่นบ่อยขาดให้เจ้าใส่สื่อนี่ให้เจ้าปิดใจกับข่อยแหล่หอดมือหนัดมือไม้เจ้าอาจจะเพาอขคอยสิไปขอแบบนี้นะน <laughs> ต้องลองเบิ่งบักเมนต้องเบิ้งก่อนนี่ใช่ใจขอเนาะโดยต้องเบิ่งก่อนโ <c oughs> บเม่นว่าสิปูปับแล้วก็มาเอาโลดเนาะโดยโ <c oughs> บเมนเลย <c oughs> ครูชีวิตเนาะก็ต้องเบิ่งใจใจของเขาเป็นโกนหั่มเขาได้โบพ่อแม่พี่น้องเขาด้วยสะนี่นะก็ะเพาะแม่พิวะเขาทรงกลนเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องกะกะกะแมนด้วยพ่อแม่พี่น้องกะบางทีเขากะตะเกิดตัวเฮาแบบว่านิ่งอมพร้อมใจกันแะไรก็ตกลงอย่างนั้นเขาก็ออกเฮือนเขาแล้วบเนี่ยเขาก็เแต่เฮือนเขาอยู่เลยสองคนเขาแบบนี้นะซาแมม จะบอกไยว่าแต่ว่าพื้นแบบเอฟซีบางคนเขากะเขากะบอกแค่ได้ซ้ำนี่นะอยเขายอมให้ได้ได้ถ้าเกิดว่าคนเขาแบบว่าสจริงใจต่อกันแต่ก็ค่อยอยากให้เจ้าเวลาคุยกับหนุ่มโสดนะนะยังให้เบิ่งดีๆศึกษาบางก่อนว่าเขาโสดแทะบอ่ะนะเขาปรได้มาตัวห่าบอเขามีลูกมีเมียบอครับปิดบังอย่างเ่าบอนี่น่ะก็ต้องเบิ่งต้นนี้ยางามยายามถามเขา เลยให้เจ้าถามเขาเด้อ <c oughs> คนที่ทางมาจิมาคุยนะไปแนา,ามถามรายละเอียดความเป็นมาของเขานะถ้าว่าเขาอยู่ใส่เห็ดยังทํางานยังเหตุอาซีบยังาต้องใส่ใจได้ตัวนี่นะต้องใส่ใจเขาเพืแ่อบบว่าเขาสิได้หูเด้บอกเขาสีมาแบบอัปดายเขาจริงใจกับเขาสัมเดไอ้มีลูกมีเมียแหละบอ่อเป็นผอห้างบ่อหรือเป็นผอไม้ ลากระมาโดนแหละบอมีลูกจกคน,น้นยะ่โสดมาดนแหละบอบางคนเขาก็บอกให้เขาถามหอกเขาฟังเองอแต่สาวเล่าบางคนกัเขาก็บอกถามเลยกับหูหูก,กันนะแบบบอถามว่าบออยากหูวะหนุม่มโสดคนนั้นอนะ่ะเขาโสดแทบบอเขาเป็นคนแบบใดน,นะก็มีคือกันถ้าต้องใส่ใจคนที่ว่าห้ามหูจักแล้วก็ คนที่อยากหู้จักเฮาฮะนะบบแมนจะให้เขาหู้จักเฮาฝ่ายเดียวต้องหู้จักเขานั่เพื่อวซีเข้าสิบบอดด้มาหลอกเอาเด้ซะคือสมมติว่ามีคนใส่น้องปิดใจนี่น้องสิปิดบ่ล่ะสปิดไปเพื่อยังเพราะว่าเจ้าบ่ได้มาพิสูจน์ยังว่าเจ้าซีดูแลแล้วก็เทคแคร์ซัพพอร์ตคอยได้ในนี่ฮะน,นะนะ้อง สำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเลยเนาะอันนี้ว่าวกันตามตรงซะตาเกิดโดออนไลน์ขอโทษก็พูดขออภัยแต่ว่าจังไดก็แอดมินี่นั่ไปก่อนเลยแหละแปดสิ <c oughs> บเซนการว่ากันจามันคือเป็นเรื่องธรรมดาดเพราะว่าเฮ้านี้เป็นสื่อเดีครับเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนทั้งสาวโสดเลยกะบนฟซีหนุ่มๆมนแหละเนาะเป็นตัวแทนเลยของใจยังอย่างหูยังเข้าก็ถามไปเบิด์ดนะ บอมแนที่มาเปิดเปิดกองปุ๊บเอาซาสสดเจ้าสีวา้ายังให็เจ้าวาไปเด้อทั้งตัวไรแบบว่าคอยบอกคักคอยสถามเจ้าเองให้เจ้าวาไปเบิดมันบแมแนแนวตั้งกองปุบมาเราต้องเป็นคนถามอยู่แล้วคอยนี่ต้องตั้งคำถามเจ้าแลไรเจ้ากระตอบมานะเพราะฉะนั้นคำถามคอยมาก,ก็ต้องลาย,ยแล้วคำวอามากกันก็ต้องลายกว่าซาสดเนาะบางคนก็นมาคอมเมนต์ว่าโอ้ย สาสุบ so e e ่ได้ว่าหยังเลยมีแต่แบบว่าบ่าวลาวนี่เว้าเองเออเองมวนเดียวจบว่าซั่นนี่นี่ก็มีเด้ก็ตีความหมายไปแนวนั้นเนาะเข้าใจบ่นี่ข่อยเว้านี่เข้าใจมันเป็นแนวนี้เด้อบาดนี้กรณีที่ว่าเฮามาสัมภาษณ์เปิดใจนี่กจักับ่ได้พร้อมเนาะมัได้พมว่าสิสสเนาะก็เบิ่งไปคุยไปแม่นบ่ดย พึงไปก่อนคุยไปก่อนก็คือเราว่าเนอะพี่น้องเอ้ยบแมนสิว่าอย่างมาว่าเอาดำมือสองมือแล้วสิมาวโรนนี่มันก็เป็นไปบ่ได้นะนะเพราะว่าเขาก็ยังพระเดชุรา,า,า,ายละเอียดนอแล้วก็ว่าภายเป็นจังไงฮะนะก็ต้องคุยกันไปก่อนศึกษากันไปก่อนนั่นแหละเนาะโอเคเขาก็มัมียังสี่ท้าิ่นต่ออลไรพี่น้องเอ้ยจะเกิดวันยังก็เกิดวันพุธวันพุธเนาะ วันพุดสาวแม่มเด้อยพี่น้องเดินสาวสุดเนาะบ่เคยแต่งงานแล้วกะบอกเคยมีครอบครัวเปิดสาวสุดออกมาเปิดใจกลางแรกก็เพื่อว่าอยากมีคนรวมคคุยเนาะถ้าเกิดว่าบ่าถึกอกถึกใจแลวกะคบกันไปคุยกันไปถ้าสิแมนเนื้อขู่หรือว่าใส่หนอ่อใส่แน่นห้าหากักสีได้ใส่สีวิตอยู่น้ากันพี่น้องเย้ยก็คือตอนนี้กะความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือแบบ สัมพันธ์ทางจิตใจค่ะอะคือว่าคือคุยกันน,นั่นแหละเนาะแมนบอกขอเห้ว่มามจะมียังเพิ่มเติมบอสิากถึงหน่มโสดสิมาเว่าวทีถักก้ามจิมาคุยกับเจ้าเนี่ยบอมีบ่มีหร,รือว่าคิดบอ่ออกเนาะ <c oughs> มันขิดบอ่ออกอ่แหละแมนมันตันไปเบิดเลยคิดบอ่ออกที่จริงกับจริงกับิมีได้แต่ว่าเวลานี้มันคิดบอ่อออะนะ บางทีคือข่อยทามอ่ะจะมียังเพิ่มเติมบอสาวแม,ม่สิฝากถึงหนุ่มโสดหรือว่าผู้ห่างผู้หมายทางหลายการมีอยู่จะกระว่าไปเลยอะกระฝากถึงอ่หนุ่มโสดทางหลยเด้อถ้าเกิดว่าเข้ามาเบ่งมาชมคลิปนองแล้วสนุกสนใจนองแล้วแต่้อนี้เจ้าคิดบออสสนุกสนใจนองแล้วก็ถักมาจิมาคุยเนาะมาว่ามาลมกันเบ่งกอนเนาะ กาติดต่อมาทางสองบ่าวล่าเพื่อนเด้อเสียลายน้องกาติดต่อมาน้าเพิ่นเนาะแต่ว่าอย่าพู้จักน้องหรือว่าจะมาเล่นมายามกัถักมาเด้อหนุ่มสดทั้งหลยบรรดาไอ้บรรดาป้าปาเนาะเป็นกาลังใจให้น้องแมมเนี่ยเด้อบ๊ายบายแบบนี้ฮั่นก็ได้ใํ่นี่แต่ว่ามันตันนะมันขีดยังบอกแมนบอกเคยว่าเมื่อวันที่เจ้าเลยเนาะคนเคยว่าก็คนเคยว่านาพี่น้องเลย โอเคพี okay ่น okay. hmm. like so ้องเอ้ยอาเจ้าเฮียนจบหอกอะไรนี่เคยเฮียนอยู่ปะเคยจบหมอเจ็ดอืมจบหมอเจ็ดแต่บางที่แบบห้องบับบทนัททางด้านนี่เนาะบอกบอกเคยว่าเคยลมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะคนแบบเก่งน้โดยคนาบกเก่งแต่ว่าหักจริงบ่นี่หักจริงหักเดียวใจเดียวบอกหักเดียวใจเดียวคนเกิดวันฝุ่หักเดียวใจเดียวโอหักเดียวใจเดียวพี่น้องเอ้หักจริงพร้อมอีกอืม โอเคขอให้เผื่อนสมหวังสมหักเด้อพี่น้องเด้อได้เจอแต่คนดีๆแหละก็จริงใจพี่น้องอเอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งกับแพงเหมือนปันสุดท้ายก็ให้ทั้งสามแหม่เพื่อนเนาะจงสมหักสมหวังเลยกันอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแข็งเนาะโดยโดยได้เจอคนที่ดีแหละก็จริงใจเด้อสามแหม่เด้อเอาสบายดีสบายดีโดยโดยโดย,โดย,โดย